วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการติดตั้งโปรแกรมของ netbeans ไอ ดี อี เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ตอนแรกก็ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ก่อน netbeans dot org ครับ หลังจากนั้นก็คลิกที่ตรงนี้เลย ดาวน์โหลดฟรี แล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้าจอแบบนี้ ส่วนผมก็จะทำการนี่นะครับ ดาวน์โหลดตัวนี้ เพราะว่าผมจะทำการให้มันสามารถรันตัวของ Java ก็ได้ พี เอช พี ก็ได้ นี่ครับ ก็คือดูจากคุณสมบัติมัน อันนี้คือรัน พี เอช พี ได้ เออแล้วก็ผมต้องการที่จะรันตัวของ Apache แล้วก็ Glassfish ด้วยครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ก็คือเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ ผมก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดเลย แล้วทีนี้มันก็จะให้เราดาวน์โหลด บอกว่าปุ๊บ แล้วก็คลิก Save File แล้วก็คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดไปที่นี่ สมมุติว่าผมทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ เจ็ดจุดศูนย์ ของผม ผมก็จะทำการดับเบิลคลิกขึ้นมา ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาแล้ว อาจจะช้านิดนึง นี้กด allow แล้วทีนี้มันก็ขึ้นก็ configuring configuring the install installer นะครับ ตัวนี้ก็คือจะบอกว่าให้ทำการติดตั้ง ในที่นี้ผมก็จะใช้ตัวของ Tomcat เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ ผมก็คลิกติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้ก็คลิก next แล้วก็ตอบ I accept ตอบ next accept ตอบ next ก่อนที่เราจะติดตั้งตัวของ netbeans แนะนำว่าต้องติดตั้งตัวของ เจ ดี เค ก่อนนะครับ เจ ดี เค ก่อน และทีนี้ก็คือ เจ ดี เค ก็คือตัวของ Java ตัวของ Java นะครับ Developer Kit แล้วก็คลิก next นี้ก็ถามว่าเอา Glassfish ติดตั้งไว้ที่ไหน นี้ก็คือถามว่าจะเอาตัวของ Apache ติดตั้งไว้ที่ไหน เสร็จแล้วก็คลิก install เลยนะครับ ก็รอ
อ่านี่นะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมาแบบนี้ และทีนี้ก็ให้เราทำการคลิก finish เลย ก็คือหลังจากนั้นเราก็มาทำการดับเบิลคลิกตัว netbeans ไอ ดี อี นี้ เราก็จะมาดูหน้าตาว่ามันเป็นยังไงบ้าง รอนิดนึงนะครับ ตัว netbeans นี้คือแนะนำว่าควรใช้กับเซิร์ฟเวอร์ที่สเปคใช้ความสเปคสูงนะครับ ถ้าสเปคต่ำมันจะช้า แล้วก็โหลดทรัพยากรคอมพิวเตอร์ค่อนข้างมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ netbeans นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการติดตั้งตัวของ netbeans นะครับ